บทที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ สิ่งประดิษฐ์ทั้งสองนี้หลิงสวรรค์ที่สามารถสอดแนมความลับของสวรรค์และผู้ให้บริการที่สามารถถูได้ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เหมาะสมที่สุดที่ฉันนึกได้ในการซ่อมดาว ถังซานกล่าว มนุษย์พระเจ้าในกระบวนการปรับแต่งอาวุธวิเศษ ฉันจะปลูกจิตสำนึกของคุณลงในหนังสือ และจิตสำนึกของคุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับหนังสือ ดังนั้นการซ่อมแซมร่างกายของคุณมันจะละลายร่างกายที่แตกสลายของคุณ และก่อร่างใหม่ฟิวชั่นแม้ว่าอาจมีช่องว่างระหว่างความสามารถในการควบคุมที่ผ่านมาของคุณหลังจากการซ่อมแซม แต่อย่างน้อยร่างกายควรจะแข็งแรงและสมบูรณ์ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการขาดความสามารถในการควบคุม ฉันจะใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงของขอนนกสวรเพื่อให้คุณและองค์ประกอบของกฎของโลกสื่อสารและเสริมสร้างพลังของคุณอีกครั้ง ถังซานอธิบายแผนให้ทุกคนฟัง ทุกคนขั้นตอนสำคัญในการปรับแต่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์คือการกลั่นพลังงานจากแกนกลาง กระบวนการทั้งหมดต้องใช้คุณลักษณะไฟขนาดใหญ่ของเรา ฉันหวังว่าทุกคนจะไม่ตระหนี่ หลังจากที่เขาพูดจบเขาได้แนบแกนกลางของอาณาจักรเทวะและสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองในอากาศ และทั้งสามก็กระพริบสลับกันเสริมซึ่งกันและกันถังซานหยิบคทาไว้ในมือซ้ายและใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อควบคุมไฟศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนสามารถฉีดธาตุไฟของคุณเองเข้าไปในคทา ถังซานยังคงปลูกฝังจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาลงในคทาเพื่อหล่อเลี้ยงคทาของเทพแห่งไฟของเหลวไฟบนท้องฟ้าเจ็ดสีส่งคทาวัลแคนโดยตรงเพื่อหล่อเลี้ยง ในระหว่างกระบวนการกลั่นพลังงานของทั้งสี่นั้นถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วเพราะในขณะนี้สิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาปรับแต่งไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ธรรมดา แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดที่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎหมายได้ พวกเขาสามารถปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดด้วยร่างกายของมนุษย์ได้โดยตรง เป็นเรื่องยากแต่โชคดีที่ธาตุไฟมีมากมายที่นี่ในภูเขาวัลแคน และคุณลักษณะไฟของดาวเคราะห์ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ทั้งสี่เข้าสู่สภาวะขององค์การทำสมาธิ สัมผัสถึงการรับบัพติศมาด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์แก่พวกเขา ทำให้ร่างกายของพวกเขาเย็นลง สายเลือดหลอมรวมของเหมยกงจื่อมีเสถียรภาพมากขึ้นและควบแน่นภายใต้การบำรุงอย่างต่อเนื่องของไฟศักดิ์สิทธิ์และความเจ็บป่วยที่ซ่อนอยู่ในจักรพรรดิปีศาจอมตะและจักรพรรดิเทียนหยางได้รับการเยียวยาอย่างช้าๆในที่สุดขนนกสวรรค์และหนังสือก็ค่อยๆละลายในที่สุดในที่สุดก็กลายเป็นของเหลวสีทองและสีเงินสองสะและแก่นของอาณาจักรเทวะที่อยู่ตรงกลางยังคงปรากฏพลังงานรอบๆสิ่งประดิษฐ์ทั้งสอง เทพมนุษย์ผ่อนคลายสติของคุณฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงพลังงานที่มั่นคงจากแก่นของอาณาจักรแห่งเทพเพื่อคุณ ถังซานตะโกนบอกเทพมนุษย์ในขณะนั้นตาของถังซานถูกปิดอย่างแน่นหนาร่างกายของเขาเต็มไปด้วยหยดหยาดเหงื่อและเขาเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญสองอย่างในสีและหนังสือของเทพเจ้า ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ของเหลวสีทองและสีเงินหลอมรวมกันและค่อยๆก่อตัวขึ้นส่วนหนึ่งมีรูปร่างเหมือนขนนกโดยมีอัญมณีเม็ดเล็กๆฝังอยู่ด้านบนขอนนกรอบกรอบอัญมณีและเงินทั้งหมดและสีขาวผสมกับลวดลายสีทอง ส่วนอื่นๆค่อยๆควบแน่นเป็นรูปร่างของหนังสือหนังสือหนาๆมีผิวสีทองเรียบง่ายผสมลวดลายเงินและพลอยฝังอยู่ตรงกลางเมื่อฉันเปิดหนังสือไม่มีหน้าเดียว เทพมนุษย์รวมจิตสำนึกของคุณไว้ในหนังสือ ร่างกายของคุณได้รับการปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้ว ถังซานหลับตาและพูดกับเหรินเซิน เข้าใจแล้ว ลำแสงพุ่งออกมาจากแกนกลางของอาณาจักรเทวะ ฉายแสงไปที่คริสตัลบนหน้าปกของหนังสือ หนังสือเปิดออกโดยตรงและหน้าในสีขาวเงินก็ขยายออกโดยมีลวดลายสีทองเขียนไว้โดยอัตโนมัติ และหนังสือถูกปิดอย่างเงียบๆหลังจากเติมหน้าแล้วในช่วงเวลาหนึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นสีทองและเป็นประกาย แสงระยิบระยับปกคลุมความเข้มของเปลวไฟและปล่องภูเขาไฟที่ผันผวนตลอดเวลาก็สงบปลอบโยนและแก้ไขดาวฟ้าหลัน เสร็จแล้ว ถังซานกล่าวอย่างตื่นเต้น สวนนรกสวนบรรพบุรุษ ร่างของจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางแผ่นดอกบัว จู่ๆก็ลืมตาขึ้นด้วยความสยดสยองในเวลานี้ดวงตาของเขาเป็นสีแดงเข้มแล้วและขนทั่วร่างกายของเขาก็กลายเป็นสีดำสนิท ไอ้สารเลว เป็นไปได้ยังไง คนแก่คนนั้นไม่ได้หักไปนานแล้วแล้วดาวจะจำเขาได้อีกได้ยังไง การลงโทษในเวลานี้ดูตกใจและไม่อยากเชื่อเลย พึ่งแม้ว่าเจ้าจะถูกจดจำอีกครั้งแต่เท่าหากเจ้าไม่รับรู้ถึงพลังนั้น เจ้ายังคงเป็นกระสุนเปล่าแต่เจ้าจำเป็นต้องเร่งการกระทำของเจ้า ฟ้าแยก ฟ้าแยก การลงโทษตะโกนไปยังจักรพรรดิแยกนภาผ่านอวกาศ ท่านลงโทษท่านล่าถอยเสร็จแล้ว จักรพรรดิแยกนภาถามการลงโทษด้วยความเคารพ อืมการล่าถอยก็เกือบจะเหมือนกันตอนนี้ฉันได้ปรับและเสริมกำลังร่างกายนี้แล้ว ความคืบหน้าในการสร้างภัยพิบัติของคุณเป็นอย่างไร อัญญประกาศคู่ รายงานต่อเจ้านายของฉันเกือบหนึ่งในสามของเผ่าพันธุ์บนแผ่นดินใหญ่ถูกฆ่าแต่ไม่ถูกทำลายล้าง เผ่าพันธุ์อื่นๆที่ไม่ถูกสังหารก็ถูกทรมานด้วยภัยธรรมชาติต่างๆและมีชีวิตที่โชคร้ายมาก ใช่แต่ความเร็วควรจะเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ฉันอนุญาตให้คุณปล่อยมือจากการสังหารมนุษย์ ค่ายฐานของพวกเขาอยู่ในทะเล เอาละท่าน จักรพรรดิแยกนภาตอบ บทที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากเปล่งแสงก็ตกลงไปอยู่ในมือของถังซาน สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นหนังสือกฎหมายเบื้องต้น ตอนนี้ไม่เพียงแต่ร่างกายของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบันทึกของกฎหมายที่คุณรู้จักในโลกนี้ด้วย วิธีการรับรู้นั้นง่ายมากคุณเพียงแค่ต้องลงนามกับผู้ทรงอำนาจเท่านั้น ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยใช้ขนนกสวรรค์กฎหมายสามารถรับรู้ได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดแบบนี้ ฉันเพิ่งสังเกตว่าสถานการณ์ของดาวฟ้าหลันแย่มาก คอบอลินทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใต้มือของจักรพรรดิแยกนภา และไม่มีหญ้าทุกที่ที่พวกเขาผ่าน และจำนวนความตายโดยตรงใกล้ถึงหนึ่งในสาม นอกจากนี้ยังมีบางชีวิตที่อ่อนแอซึ่งจะถูกกำจัดโดยภัยธรรมชาติทันที เทพมนุษย์กล่าวด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคือง และในเวลานี้แยกนภากำลังบินด้วยความเร็วสูงไปยังทะเลสีฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดดินแดนแห่งไม้ อะไรนะไปเร็ว ถังซานพูดอย่างกังวล โชคไม่ดีที่ฉันไม่สามารถไปกับคุณได้ ฉันต้องกลับไปที่ทวีปนางฟ้าเพื่อพบเพื่อนและคนในตระกูลของฉัน จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าว ฉันต้องกลับไปที่ทวีปนางฟ้าด้วย จักรพรรดิแยกนภาเห็นด้วย ตามที่คุณต้องการ ถังซานตอบอย่างเป็นกันเองส่งคทาเพลิงคืนให้หัวหน้าเผ่าฮัวลี่ แล้วจับมือเหมยกงจือหลังจากการเทเลพอร์ตหลายครั้งถังซานและเหมยกงจือก็มาถึงขอบของป่าไม้ จงตามเถิดถ้อยคำแห่งการแยกท้องฟ้ายังไม่ถึงถิ่นไม้ น่าจะเป็นทางตะวันออก เทพมนุษย์กล่าว มานี่ ถังซานเตือนควบแน่นตรีศูลทองคำในมือขวาทันที ปล่อยยานอวกาศและปรากฏตัวขึ้นในทะเลห่างจากอาณาจักรไม้ยี่สิบไมล์ภายในขอบเขตของจิตสำนึกของเขาเงาสีดำกำลังบินมาที่นี่ด้วยความเร็วที่เร็วมาก หนึ่ง ฮาจักรพรรดิแยกนภายังสัมผัสได้ถึงออร่าของถังซานอย่างชัดเจน โดยถือดาบแยกปีศาจทมิฬไว้ในมือขวาของเขา หมุนด้วยความเร็วสูงและแทงไปยังตำแหน่งที่ถังซานอยู่ แดง ภายใต้แรงกระแทกที่รุนแรงดาบปะทะกันแรงแยกอากาศแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตรีศูลถูกกดใต้ใบมีดแยกปีศาจมืด การแปลงร่างสีทอง กล้ามเนื้อของถังซานพองขึ้นทันที เกราะสีทองเข้มทั่วตัวเขาร่างกาย ดาบแยกอสูรทมิฬถูกผลักกลับด้วยกำลัง ฮะ จักรพรรดิแยกนภาค้นพบว่าเพิ่งผ่านไป สี่สิบ วันนับตั้งแต่เขาได้พบกับถังซานครั้งล่าสุด และความแข็งแกร่งของถังซานก็เพิ่มขึ้นจนทำให้เขาเหินห่างจากถังซานอย่างเร่งรีบ คราวที่แล้วมันเป็นความผิดพลาดที่ปล่อยให้เจ้าหนีไป วันนี้ข้าต้องยุติเจ้าและพวกพ้องของพวกเจ้าที่นี่ นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการจะพูด วันนี้เจ้าจะต้องพินาศที่นี่ ถังซานตอบ งั้นมาลองดูกัน ดาบแยกปีศาจทมิฬก็แยกออกเป็นสองส่วนและโยนมันไปข้างหน้าอย่างไม่เป็นทางการ ใบมีดสองใบในอากาศหมุนอย่างรวดเร็วและที่อยู่ของพวกมันก็แปลกเมื่อนึกถึงถังซาน มือของจักรพรรดิแยกนภาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บแหลมคมแปดอัน และพุ่งตรงไปที่ถังซานเพื่อแทง ความมืดว่างเปล่า ฉันจะดูว่าคุณซ่อนอย่างไร ทันใดนั้นมีดบินทั้งสองที่ควรจะบินไปทางถังซานก็ชนกัน และบินไปทางจักรพรรดิแยกนภาด้วยวิธีบิดเบี้ยว เป็นไปได้ยังไง อัญประกาศคู่ จักรพรรดิแยกนภาที่กำลังวิ่งเข้าหาถังซานต้องต่อต้านดาบปีศาจทมิฬด้วยมือทั้งสอง เมื่อฉวยโอกาสนี้ถังซานก็ขว้างตรีศูลไปที่จักรพรรดิแยกนภาทันที และพยายามต้านทานรอยร้าวของเขาดาบไม่มีเวลาหลบ ดังนั้นเขาจึงหลีกเลี่ยงจุดสำคัญอย่างยากลำบาก และตรีศูลก็ถูรูใกล้กับหน้าอกด้านซ้ายโดยไม่ได้ตั้งใจ บัดซบ ก่อนที่คำสาปของแยกนภาจะจบลงตรีศูลที่บินไปข้างหน้าหันกลับมาอีกครั้งและบินกลับอย่างรวดเร็วคราวนี้จักรพรรดิแยกนภาเฝ้าระวัง และตรีศูลเพียงเกาขาขวาของเขาทันใดนั้นไคคงคว้าตรีศูลที่จะกลับไปอยู่ในมือของถังซาน นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าควรสัมผัส ถังซานกล่าวอย่างเคร่งขรึมและครู่ต่อมาการเปลี่ยนแปลงแยกสวรรค์ก็เริ่มคร่ำครวญ อะมือฉัน ตรีศูลเปล่งความร้อนที่ลุกโชติช่วง ลวกมือขวาที่อาจแยกท้องฟ้าอันที่จริงมันไม่ใช่น้ำร้อนลวกแต่เป็นแรงกดดันของเทพแห่งท้องทะเลที่มีต่อสัตว์ประหลาด ตรีศูลเป็นอาวุธของเทพสมุทรฉันจะปล่อยให้สัตว์ประหลาดเช่นคุณเข้ามาได้อย่างไร ดาวไม่สามารถตัดสินคุณได้และในทะเลของฉันเทพสมุทรของฉันไม่สามารถตัดสินคุณได้ ถูกฝังด้วยเกาะนี้จักรพรรดิแยกนภาโกรธเปิดหน้าอกด้วยมือของเขาอย่างแปลกประหลาดและกระดูกอกถูกห่อด้วยสารสีขาวดำขนาดใหญ่ราวกับตา ท้องฟ้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เมฆเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำและดวงตากลมโตค่อยๆปรากฏขึ้น ตาวิเศษกำลังมา จักรพรรดิแยกนภาตะโกนอย่างรุนแรง นี่คือโดเมน พื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่ดีเสี่ยวเหมยรีบใช้พื้นที่เพื่อปิดกั้นมัน ถังซานกล่าวขณะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เหมยกงจือรีบปิดกั้นท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ แยกท้องฟ้าออกจากโลกเหมือนแก้ว เส้นทางที่ไม่แน่นอนก่อนหน้านี้ยังได้รับคำแนะนำจากการควบคุมเชิงพื้นที่อันชาญฉลาดของเหมยกงจือ มันไร้เดียงสาเกินไปที่จะขัดขวางการบุกรุกของพลังงานปีศาจด้วยการปิดล้อมของอวกาศ ถังซานไม่ได้ตั้งใจจะให้โอกาสจักรพรรดิแยกนภาพูด ร่างกายของจักรพรรดิแยกนภาถูกบีบจนเสียรูปอย่างมาก ออกโดยตรง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง ถังซานอดแปลกใจไม่ได้ บทที่ เก้าร้อยยี่สิบหก เฮ้นั่นอะไรอยู่บนท้องฟ้าเหล่ามนุษย์ในป่าดงดิบกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกเมื่อเห็นดวงตาโตบนท้องฟ้า ผู้คนกระจัดกระจายหนีกลับบ้าน สัตว์ประหลาดมันคือสัตว์ประหลาด อัญประกาศคู่ ทุกคนอย่าตกใจไปมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติธรรมดา ไม่ต้องกังวลไป เซียวเหอใช้พลังวิญญาณเพื่อปลอบโยนมนุษย์ในอาณาจักรไม้ อันที่จริงเขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในอากาศแต่เขาทำได้แค่ปลอบทุกคนก่อน ถังซานคุณอยู่ที่ไหน เซียวเหอแอบอธิษฐานในใจ เลือดไหลออกมาจากปากของจักรพรรดิแยกนภา ฮ่าฮ่ามันไม่ง่ายเลยที่จะขยี้ข้า หลังจากนั้นช่องที่หน้าอกก็ปิดลงอย่างช้าๆและซี่โครงก็ค่อยๆรวมตัวและฟื้นตัว เหมยน้อยฉันต้องการการโจมตีที่แข็งแกร่งกว่านี้เพื่อยุติมัน คุณรวบรวมพลังสำหรับตรีศูลของฉันผ่านการซ้อนของอวกาศ ถังซานกล่าวกับเหมยกงจือ หลังจากพูดแล้วถังซานก็กางปีกออกและมือซ้ายของเขาก็ควบแน่นหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศทันที สูงสุด เวลาและพื้นที่เร่งความเร็ว ถือตรีศูลในมือขวาของเขาเขาเดินตรงไปยังท้องฟ้าที่แยกจากกัน ผ่านซ้อนทับช่องว่างอวกาศที่นายน้อยเมยอได้ควบแน่นอยู่ตรงกลาง บาเรียนั้นเทียบเท่ากับการเพิ่มความเร็วขององค์การตกอย่างอิสระที่ หนึ่งหมื่น เมตร พิจารณาว่าช่องว่างตาแปลกๆในอากาศจะต้องถูกแยกออกการซ้อนทับอวกาศ หนึ่งหมื่น เมตรนั้นเป็นขีดจำกัดอยู่แล้ว พื้นที่ระหว่างทางถูกฉีกขาดถังซานไม่ได้ตั้งใจทำลายพื้นที่เพียงแค่ทำลายพื้นที่ด้วยความเร็วของร่างกาย ใครจะจินตนาการได้ว่าการระเบิดนั้นรุนแรงเพียงใด เดิมพันเต็มกำลังของทั้งสองมันจะต้องเก็บเขาไว้ที่นี่และตรงไปที่เขาในทันทีเร็วจนตาของหน้าอกของจักรพรรดิแยกนภายังไม่ปิด ทลายท้องฟ้า กินฉันด้วยหมัดนี้ง้าวทั้งสิบสามเป็นหนึ่งแสงเทพสมุทรพลังงานที่ระเบิดออกมาจากตรีศูลจิ้มตาแปลกๆโดยตรงคราวนี้ไม่หักล้างตาที่หน้าอกสั้นหลังจากที่ต่อต้านมันมันก็แตกเป็นเสี่ยงๆและถังซานพร้อมกับตรีศูลก็เจาะร่างกายของจักรพรรดิแยกนภา ไอร่างของจักรพรรดิแยกนภาที่เจาะโดยรูมีของเหลวสีม่วงแปลกๆวูอ้าอ้า เสียงคร่ำครวญอันเจ็บปวดค่อยๆอ่อนลงและใช้เวลาไม่นานก็ตายดวงตาขนาดใหญ่บนท้องฟ้าก็หายไปพร้อมกับการตายของมันท้องฟ้าก็กลับมาสงบ แน่นอนมันอยู่ในศาลบรรพบุรุษถังซานดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาทันทีใช่ ศาลบรรพบุรุษเราต้องไปศาลบรรพบุรุษเราจะไปที่ศาลบรรพบุรุษเมื่อเราหายดีไม่บางคนในดาวดวงนี้ถึงมีความสามารถด้านอวกาศมากกว่าฉัน เป็นไปได้ยังไงฉันคือเจ้าแห่งดาวคนที่อยู่ข้างๆจิ้งจอกสวรรค์ตกใจกับความจริงที่ว่าการส่งผ่านอวกาศของเขาถูกคนอื่นขัดจังหวะเสียเวลากับการแยกท้องฟ้าถูกฆ่าโดยคนสองคนเสียเวลาหลายปีในการเอาชนะชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรบวกกับเคราะห์ร้ายที่เกิดจากภัยธรรมชาติอย่างต่อเนื่องโชคที่ฉันสะสมมาก็เกือบจะเพียงพอแล้ววิเศษมากที่คุณตายห้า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 ใครจะร่วมมือกับคุณวอลคราฟวอลคราฟฝันสิมันเป็นของฉันทั้งหมด ตอนนี้ตราบใดที่ข้ากำจัดคนสองคนนั้นและสะสมโชคข้าก็สามารถโจมตีอาณาจักรแห่งเทพได้โดยตรงแม้ว่าสายพันธุ์ของดาวฟ้าหลันจะเสียสละอย่างมากตราบใดที่พวกเขาฝึกฝนมาหลายปีก็สามารถฟื้นคืนมาได้ทั้งหมดที่ฉันทำไปก็เพื่อดาวฟ้าหลันเช่นกัน